ฮัลโหลครับ ท่านผู้ชม เพิ่งมาถึงสำนัก เดี๋ยวให้พี่ช่วยช่วยเอาของลง มีผลไม้อยู่ข้างใน นี่จะทำพิธี ผลไม้อยู่ข้างใน ให้พี่ช่วย อ่าต้มมีต้มปลาช่อนนี่ต้มปลาช่อน
ต้มพอหอม
แล้วก็
ต้ม
แล้วก็ไข่ไข่เจียวไข่เจียวไอ้กุ้งไข่เจียวกุ้ง ข้าวนะครับแล้วก็ผลไม้วันนี้เตรียมผลไม้มาทำพิธีนะครับ นะครับรถจะรกนิดนึงนะรถแอดนะไม่ไม่สามารถรับใครได้ครับ <laughs> รถจะรกนิดนึงนะครับถ้าข้างหน้าข้างหลังนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยหิ้วของไปนะครับ ซื้อไอ้นี่มาไว้ให้ใช้ด้วย มา เอา วันนี้ประมาณ
ไหนคือ
เจ็ดชุดนะครับเจ็ดชุด
เป็นจริงเนี่ย
นี้นะครับ ก็รายชื่อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างแล้วกันตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ปู่รับประทานอาหารก่อน วันนี้ต้มปลาช่อน มีจัดต้มปลาช่อนมาให้ชุดหนึ่งนะนี่นะครับเอาต้มปลาช่อนมากับไอ้ตำถั่ว แล้วก็ ไข่ ไข่เจียว
อันนี้ก็ขายไปแล้ว
ไข่เจียวไข่เจียวไอ้ กุ้งไข่เจียวกุ้ง ครับวันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มียอด ยอด ยอดร่วมทำบุญนะครับมียอดร่วมทำบุญเดี๋ยวมาติดตามว่ายอดร่วมทำบุญในวันนี้จะเท่าไหร่แล้วก็ปู่เดี๋ยวจะให้ปู่ทำพิธีหลายๆคนเลย หลายชื่อหลายรายการนะครับวันนี้
โอ้เลขสวยเลขสวย
อืมเลขสวยอยู่นะ
อืมตรงตรงตรง
ตรงใจเลยเพราะว่าแหวตรงใจเลยเลขผมเห็นแล้วเอ้ยเลขนี้สวยๆจัง
อืม เออสวยจริง
นะเดี๋ยว
เพราะว่าฝันดีด้วย
อืม
ฝัน ฝัน เมื่อเมื่อคืนเมื่อวานเมื่อวาน
ครับ
ฝันว่า เราเนี่ย เอามีดแทงดินดินดินแล้วพระพุทธรูปองค์ยืนโผล่ขึ้นมาจากดิน
อืม
อืมแล้วก็พากันช่วยกันแบกพระพุทธรูปขึ้น
อืม
แล้วก็จิ้มไปอีกจิ้มไปอีกเห็นเด็กทารกผู้หญิงสี่คนอีก
อืม
เอาขึ้นมาจากดินหมดเลยพระพุทธรูปหนึ่งองค์แล้วก็เด็กทารกผู้หญิงสี่คน
อืม เด็กทารกสี่คน
อืม
ก็คือฝันฝันเมื่อวันเมื่อเมื่อวานใช่ไหม
อืม เมื่อเมื่อคืนก่อน
เมื่อคืนก่อน
อืม
อืม อ่านะครับเดี๋ยวมาติดตามชมว่าวันนี้
หลังจากที่อะไรนะตาบุญช่วยเอาลอตเตอรี่ให้ทำพิธี
ครับ
นั่นแหละคืนนั้นแหละ
อ๋อวันที่เอา
ก็เลยเอามาเสี่ยงดูว่าดูที่จะฝันเห็นอะไรก็นั่นแหละหาฝันเห็นพระพุทธรูปผุดขึ้นมาจากดิน
เอ่อ อืม
อืม
ที่เราบอกอ่าให้ผมมาเมื่อวานผมไม่ได้มา
ไม่ได้มาอืม
<laughs> วันนี้ผมว่า
เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง
เออ
อ่าให้ยาวตัวนี้แบบสังเขปก่อน
เออสังเกตเดี๋ยวรับประทานอาหารมีแรงก่อน
อืม แต่ว่าเป็นนิมิตเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก
<laughs> อือฮึ
อืมเพราะว่าไม่เคยฝันแบบนี้
ครับ
ไม่เคยฝัน เห็นพระพุทธรูป
อืม
อืมไอ้ใต้ดิน
อืม
โผล่ขึ้นมาแล้วเรายกขึ้นมา เราก็เลยที่กลัวว่าที่บอกว่ากลัวไอ้สี่เก้าจะมาบนนี่แหละ
อืม
พระพุทธรูปก็เก้าอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
พระพุทธรูปก็เก้าแล้วก็ได้เด็กด้วยสี่คน
สี่คนใช่
อืมก็น่าจะเป็นสี่เก้าเก้าสี่
อืม
เนาะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเลขหาบก็น่าจะเป็น
เก้าเก้าหรือเปล่า
ไม่ใช่มันจะเป็นเลขหาบเพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยผู้ชายสองคนหาบ
ไม่ใช่ เออครับ
อืมหาบพระพุทธรูปสองคนนะใส่ไม้คานเนี่ยหาบสองคน
ครับ
อืม
อืม
แต่คงไม่หาบเราคงอยู่เนี่ยแหละถ้าหาบก็คือหาบแค่สี่สี่เก้าสี่
ครับ
อืม
สี่เก้าสี่
ลึกขึ้นแต้มหนึ่ง
อืม
ก็เดี๋ยวดูก่อนอืม
ก็ อ่าเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะ
อยากเขวเลขเก่าเดี๋ยว <laughs> อืม
อยากเขวเลขเก่า <laughs> อยากเขวเลขเก่า
อืม
ไอ้เลข เลขเลขที่ผ่านมาใช่ไหมเลขเลขงวดที่ผ่านมาที่เขียนให้ไหม เลขเก่าอ่ะ
นั่นแหละ
ห้าห้าสี่เก้าห้าสี่เก้าก็อาจจะไปที่ห้าก็ได้อาจจะขึ้นไปแต้มหนึ่งใช่ไหม
ห้าสี่เก้า อืม อืม อาจจะขึ้นไปแต้มหนึ่งก็ได้
อ่าอาจจะจากสี่เป็นห้าอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ก็ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที
เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
เดี๋ยวมาสรุปตอนอ่าท้ายคลิป
ตอนท้ายคลิปตอนเสร็จ
นะครับเพราะว่า จะมีการจะ ร่วมในในในบุญด้วยว่าบุญยอดบุญยอดอะไรมันมียอดบุญยอดวัตถุมงคลแต่วันนี้จะยึดยอดบุญเป็นหลัก
อืมร่วมบุญ ใช่
แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาติดตามขอบคุณมากครับปู่ครับ นี่ปู่ก็ จัด ผลไม้ ระหว่างจัดก็เล่าเรื่องให้ฟังด้วยดิ
เรานิทานให้ฟังไง
เล่านิทานให้ฟังนิทาน
การละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> กาละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เท่าไหร่
อืม
ที่ฝันเมื่อวานวานนี้
ฝันเมื่อวานก่อน
เออ ฝันว่า ยังไงบ้าง
เอาตั้งแต่
เล่าเล่าเหมือนตอนเหมือนเล่าให้ผมฟังนะเหมือนเล่าภาษาเขมรนะไม่
ให้เล่าภาษาเขมรบอก
ไม่ให้เล่าภาษาไทยอ่ะไม่ใช่เล่าภาษาเขมรนะ <laughs> นี่เตรียมก่อนนะ เออตามจริงแปลชื่ออยู่ก็เจริญจะดับเลย
หืม
<laughs> แปลชื่อชื่อก็เจริญจะดับ
จะเราไหน
ว่า สั่งให้กระติ้งติด
ก็ วันนั้นหลังจากที่ ตาบุญช่วย
อืม
เอาลอตเตอรี่ มาให้ทำพิธีให้
ให้มาให้เหยียบ
ให้เหยียบ ตามความเชื่อเนาะอยากให้เลขออกอยากให้เลขถูก
ครับ
ทีนี้เขาเอามาแล้วก็เราก็สวด
อืม
บอกครูบาอาจารย์บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
พอตกกลางคืนฝัน
อืม
ฝันเห็นถ้าภาษาไทยเขาเรียกอะไรกระสือบ่
อืมกระสือฝันเห็นกระสือ
อืม ใช่มาเกาะอยู่บนต้นไม้
อืม
เราก็เอามีดไล่ฟัน
อืมเอามีดไล่ฟัน
เอามีดไล่ฟันเขาก็บอกว่ายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วอย่าทำหนูอย่าทำหนูอันนี้เป็นผู้หญิง
อ่า
กระสือเป็นผู้หญิง แล้วทีนี้มันก็ บิน ลอยไปเกาะอีกต้นหนึ่งเราก็เอามีดอิโต้วิ่งตามแล้วก็ไปฟันโดน ตัวเขาแล้วก็ตกลงข้างล่าง
อืม
พอตกลงข้างล่างข้างล่างเป็นโคลน
อืม
ข้างล่างมันเป็นโคลน เราก็เลยเอามีดปลายแหลมนี่ทิ่มหาในโคลน พอทิ่มไปในโคลนแทงหาแทงหา
อืม ครับ
ดินมันก็ผุดขึ้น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  พอมันผุดผุดขึ้นทีนี้เป็นพระพุทธรูป
อืม
เป็นพระพุทธรูปโบราณปางยืน
ครับ อือฮึ
อืมอยู่ใต้ดินได้สูงเท่าคนนี่แหละสูงกว่าเราอีก
ครับ
อืมแล้วก็เลย ให้คนนี่มาช่วยแบกขึ้น
อืม
อ่ามาช่วยแบกขึ้นจากดินเพราะว่าเห็นพระพุทธรูปแล้วแล้วเราก็ว่าเอ๊ะกระสือไปไหนยังไม่เห็นเราก็แทงหาอีกแทงแทงแทงจนเห็นโพรง
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็เอามือล้วงหา
อืม
ไปเจอเด็กทารก
อืม
ผู้หญิงสี่คนอยู่ในนั้นเราก็รกยังติดอยู่เลยนะเราก็เอาอุ้มมาทีละคนทีละคนทีละคนทั้งสี่คนเด็กผู้หญิง
อืม
อืม แล้วก็เอาขึ้นมา
อืม
แล้วพอมา เมื่อคืนนี้ ก็ฝันว่าหวยออก <laughs>
<laughs>
เออ
เอา
ฝันว่าหวยออกว่า ไอ้ ปูไปซื้อไอ้ไอ้หมากเนี่ยที่ร้านหมากใช่ไหมแล้วก็ไปเห็นลอตเตอรี่นะในฝัน
อ่า อ่า
ในฝันไป ก็เลยว่าเอาเอาลอตเตอรี่หนึ่งใบ
อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเลขอะไรแต่ก็หยิบมาทีนี้เจ้าของร้านเขาก็ตะโกนมาบอกว่าเจ้าของร้านหมากเลยตะโกนบอกว่า ลูกครูตรอให้ตรอให้อย่างไรนี้
อืม
อืมลูกครูตรอให้ตรอให้รางวัลที่หนึ่งเก่งเลยเราก็บอกว่าออกอะไร
อืม
เขาบอกรางวัลที่หนึ่งออกแล้วออกอะไร ลูกครูเตราอืม
อืมบอกว่าเราถูก
เออบอกว่าเราถูกเลขอะไรถูกเขาว่า สามห้าสามเก้าศูนย์เจ็ดแล้วถูกลอตเตอรี่หนึ่งใบสามห้าสามเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ได้หกล้าน
ได้หกล้าน
แล้วก็สะดุ้งตื่น
สามห้า
สามห้าสามเก้าศูนย์เจ็ดอันนี้ในฝันนะ
สาม เก้า ศูนย์เจ็ด
อืมอันนี้ในฝันแต่มันออกในฝันแล้วมันก็คงไม่ออกจริงๆหรอก
อืม
อืม นั่นแหละก็ก็มีแค่นั้นความฝัน
อืม ความฝันก็มีแค่นั้นนะ
มีแค่นั้น
อ่านะครับก็จัดของต่อนะครับพอเราความฝันเสร็จแล้วก็ทำงานต่อนะ ไปช่วยครับ <laughs> ปูครับ
แต่จะช่วยชอบอะไรมากที่สุด
ไปช่วยชอบอะไร ไปช่วยชอบอะไร
สี่เก้าครับ
ไปช่วยชอบสี่เก้า
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปชอบเก้าศูนย์
ไม่ได้โดนหัวเราะเยาะอีก
เดี๋ยวไม่ได้โดนหัวเราะเยอะไม่ได้ได้ไงก็ซื้อเป็นร้อยใบเลย
อืม อืม
เอามาให้ปูเหยียบแล้ว
แล้วถ้าไปชอบเก้าศูนย์เนี่ยไปซื้อเก้าศูนย์เนี่ยโดนหัวเราะเยาะอีก
อ่า จัดของก่อนนะครับ เดี๋ยวมา ดูยอด ดูยอดกันยอดทำบุญกันด้วย วันนี้นะครับ มีประมาณเก้า เก้าชุด วันนี้
สี่เก้า เก้าชุดเนาะ
เออ
อืม
ตอนแรกตอนแรกเจ็ดไงเอาเลยผมลืมไปสองคน ผมลืมไปสองคนเอ้าเพิ่งคิดได้เอ้าลืมลืมไปสองคนเลยเอาเป็นเก้าเก้าชุดก็เพิ่งโทรไปเอาผลไม้เมื่อกี้ มาเพิ่ม